สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง ปักธูปกลับหัว โดยคุณออกัสครับได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official นะครับ ซึ่ง เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านที่ชื่อกร เรื่องนี้ย้อนไปเมื่อหกปีก่อนเมื่อกรผู้เพิ่งจบมสามเลือกที่จะไม่เรียนต่อและก็หันไปทำธุรกิจผิดกฎหมายทำให้แม่ของเขากังวลและก็ปรึกษาเพื่อนบ้านเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นเมื่อกรไม่มีไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทจนถูกทำร้ายสาหัสหลังจากฟื้นสติกรรับปากแม่ว่าจะกลับตัวเป็นคนดีและก็สาบานต่อหน้าศาลหลักเมือง แต่กลับท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการปักธูปกลับหัวหลังจากนั้นชีวิตของกรก็เปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายลง เชื่อกันว่าเป็นผลจากการกระทำของตนเองและก็การลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ก็ลองไปรับฟังได้ที่คลิปต้นฉบับที่ช่อง The Ghost นะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลย เพราะว่าเนื้อหาต่อไปนี้ก็จะ คือการสรุปประเด็นสำคัญจากเรื่องเล่านี้ซึ่งเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาบางส่วนนะครับ แต่ถ้าใครไม่คิดมากชอบฟังคร่าวๆก่อนก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องนี้ครับเราจะ นำได้แง่คิด มาห้าข้อด้วยกันครับ ซึ่ง สำหรับ ประเด็นสำคัญของแง่คิดนี้ก็คือ อย่างแรกนั่นก็คือเรื่องของ การเข้าไปพัวพันกับสิ่งไม่ดีหรือธุรกิจสีเทามักนำมาซึ่งปัญหาและก็ผลกระทบด้านลบต่อชีวิต เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นจากการที่คุณกรณ์ตัดสินใจไม่เรียนต่อม สี่ และเลือกที่จะไปทำธุรกิจสีเทากับรุ่นพี่โดยหวังจะประสบความสำเร็จในชีวิตโดยไม่ต้องมีใบปริญญา แม้ในช่วงแรกคุณกรณ์จะมีฐานะดีขึ้นมีเงินทองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและก็สามารถซื้อรถได้ แต่การเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ไม่สุจริตนี้ ก็ได้นำมาซึ่งปัญหาต่างๆเช่น การมีเพื่อนฝูงที่ไม่ดีเข้ามามั่วสุมการมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอื่นและการกลับมาบ้านเพื่อเอาอาวุธ ท้ายที่สุดแล้วคุณออกัสก็ได้สรุปว่า ไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังอาการของคุณกรณ์ในปัจจุบันคืออะไรแต่การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาในชีวิตของเขานะครับ ต่อไปประเด็นอย่างที่สอง นั่นก็คือเรื่องของ การไม่เชื่อฟังคำแนะนำของผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อแม่อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้ แม่บัวต้องการให้คุณกรณ์เรียนต่อ แต่คุณกรณ์หัวดื้อแล้วก็ปฏิเสธ โดยอ้างว่าต้องการออกไปใช้ชีวิต และก็หาประสบการณ์ด้วยตนเอง การตัดสินใจไม่เชื่อฟังแม่ในครั้งนั้น ก็ทำให้แม่บัวต้องเป็นกังวล แล้วก็มาปรึกษาแม่ของคุณออกัส แม้ว่าแม่ของคุณออกัสจะแนะนำให้แจ้งความ แต่แม่บัวก็ไม่ทำตาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างความคิดของคนเป็นแม่ ที่ต้องการสิ่งดีๆที่สุดสำหรับลูก กับความต้องการของวัยรุ่นที่อยากจะใช้ชีวิตตามใจตนเอง ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์ต่างๆ ที่ยากจะควบคุมในภายหลัง ต่อไปประเด็นต่อไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และการท้าทายความเชื่อ เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงและก็อาจนำมาซึ่งผลร้าย จุดสำคัญของเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ศาลหลักเมือง เมื่อแม่บัวพาน้องกรไปสาบานเพื่อกลับตัวเป็นคนดี แต่ด้วยความไม่พอใจและความคึกคะนอง คุณกรกลับกระทำการลบหลู่ศาลหลักเมืองอย่างรุนแรง ทั้งการปักธูปกลับหัว หักเทียน เขวี้ยงดอกไม้ และท้าทายเจ้าพ่อศาลหลักเมือง คุณออกัสเชื่อว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการไม่เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง และอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชีวิตของคุณกรต้องประสบกับเคราะห์กรรม คนขายดอกไม้ที่ศาลหลักเมืองยังเตือนให้คุณกรถอนคำพูดเนื่องจากเป็นสิ่งที่ไม่ควรล้อเล่นนะ ต่อไปประเด็นที่สี่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ คำสาบานและการให้สัญญา ควรเป็นสิ่งที่กระทำด้วยความตระหนักและก็ตั้งใจจริง แม่บัวต้องการให้คุณกรณ์สาบานต่อหน้าศาลหลักเมืองว่าจะกลับตัวเป็นคนดี เลิกยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข และไม่คบเพื่อนไม่ดีอีก แม้ว่าในตอนแรกคุณกรณ์จะรับปาก แต่เมื่อถึงเวลาสาบานจริง ท่าทีของเขากลับแสดงออกถึงความไม่เต็มใจ และท้ายที่สุดแล้วการกระทำก็กระทำการลบหลู่ เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าการสาบานหรือการให้สัญญาใดๆ หากกระทำไปโดยไม่ตระหนักถึงความหมายหรือไม่ตั้งใจจริง ก็อาจ นำมา ซึ่งผลร้ายและอาจนำไปสู่ผลเสียตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วต่อไปก็ประเด็นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาไม่ช้าก็เร็ว ตลอดเรื่องราวคุณกรณ์ได้ตัดสินใจและกระทำการต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของตนเองและคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำธุรกิจสีเทา การใช้ชีวิตอย่างประมาท การมีเรื่องทะเลาะวิวาท หรือการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท้ายที่สุดแล้วคุณกรณ์ก็ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้าย ทั้งทางร่างกายและก็จิตใจจนไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้ คุณออกัสได้เน้นย้ำถึงหลักการนี้ว่า ใครทำแบบไหนได้รับแบบนั้น ซึ่งเป็นแง่คิดสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการกระทำและความรับผิดชอบต่อผลของการกระทำนั้นๆ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการนำเสนอแง่คิดประเด็นสำคัญที่เราได้ฟังมาจากเรื่องนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับว่า เรื่องนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้าง โดยความน่าสนใจอย่างแรกนั้นก็คือเรื่องของ จุดเริ่มต้นจากความขัดแย้งและก็การตัดสินใจเสี่ยง เรื่องราวเปิดมาด้วยความขัดแย้งระหว่างแม่ลูก เรื่องของการเรียนต่อ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจของคุณกรณ์ที่หันไปทำธุรกิจสีเทาอย่างรวดเร็ว จุดนี้เน้นให้เห็นถึงการเลือกทางเดินที่พลิกผันชีวิต ซึ่งเป็นเล่าเรื่องได้อย่างน่าติดตามทีเดียว ต่อไป ความน่าสนใจอย่างที่สองนะครับ <coughs> ขอโทษครับขอโทษ นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อแก้ไขปัญหา ความพยายามของแม่บัวในการพาลูกชายไปสาบานที่ศาลหลักเมือง ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของความเชื่อและก็พิธีกรรมโบราณ ในการเยียวยาหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ความน่าสนใจ ข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการท้าทายอำนาจเหนือธรรมชาติอย่างอุกอาจนะครับ การกระทำของคุณกรณ์ที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการปักธูปกลับหัว ท้าทายและขู่อาฆาตเจ้าพ่อศาลหลักเมือง ก็เป็นจุดที่สร้างความตกตะลึง และก็เป็นแก่นสำคัญของเรื่องราว ความน่าสนใจต่อไปก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างความฝันเหนือจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความฝันที่น่าสะพรึงกลัวของแม่บัวเกี่ยวกับชายแก่หลังค่อม และการปรากฏตัวของบุคคลลักษณะคล้ายกันหลังการลบหลู่ก็สะท้อนถึงความเชื่อมโยงอันน่าพิศวงระหว่างโลกเหนือธรรมชาติและเหตุการณ์ในชีวิตจริง แล้วก็ความน่าสนใจอย่างสุดท้ายก็พูดถึงเรื่องของความไม่ชัดเจนของสาเหตุที่แท้จริงและผลลัพธ์ที่น่าเศร้า แม้จะมีข้อสันนิษฐานถึงอิทธิพลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผลกระทบจากการถูกทำร้ายร่างกาย แต่เรื่องราวก็ยังคงทิ้งไว้ซึ่งความคลุมเครือเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงของสภาพปัจจุบันของคุณกรณ์ ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์ระยะยาวที่ดูน่าหดหู่ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ขยี้ประเด็น แล้วก็พูดถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้ ในคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ผ่านทั้ง สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook อ่าล้วนเป็นกำลังใจให้ผู้ทำมากนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านรับแนะนำกันมามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าต้องบอกว่าขอบคุณมากๆครับ แล้วก็สวัสดีครับ